อะไรดิเหงื่อออกแล้ว
เข้าไปแล้วนั่นมันจะรั่วไหมนะ สระว่ายน้ำลูกฉันมันจะรั่วไหม ลืมเพิ่มประสิทธิภาพ เสียงรบกวน อุ๊ย สีสวยมากเลยอะ่ะ มันต้องเลิศแน่เลยอะ่ะ มันก่อนสวยมากเลยนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายพวกไอ้นั้นไว้ พวกแบรนด์ใหญ่ๆ เสื้อเชิ้ตลูกฟูก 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 ชาย แจ็คเก็ตก็มีนะ ลืมเพิ่มประสิทธิภาพ มา เริ่มกันเลย เสื้อเชิ้ตลูกฟูกผู้ชาย อันนี้เสื้อเชิ้ตนะไม่ใช่แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ แจ็คเก็ตเราก็มีนะที่รัก แจ็คเก็ตเราก็มีนะคะ แจ็คเก็ตลูกฟูกเราก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิด ใครสนใจจะยกก้อนก็ทักได้นะคะ ราคา 6,900แจ็คเก็ตนะคะ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตชอร์ตราคาดีงามมาก มาดูกันว่าแบรนด์ฉ่ำๆไหม น้องก็จะยับนิดนึงต้องสะบัดนิดนึงนะคะลูก
ท็อปวอลลู
ต้องสะบัดนิดนึงนะ
โกลเด้นแบร์
ว้ายทอมมี่ว้ายทอมมี่วิหล่อมากอุ้ยมันจะโชว์ยังไงให้มันเข้ากล้องนะมันยับอะ
ปกติมันเป็นลูกฟูกมันก็ไม่ขึ้นกล้องอยู่แล้ว
แต่ถ้าขายน่าจะสวยนะ
ลาบ
ม้าเหรอ
ใช่
มีโลโก้ไหมคะ
มี
อุ้ยแบรนด์ช็อป ทอมมี่เทสแบบไหนใส่เสื้อชุดลูกฟูก
เกษตรกร
แรงด้วย เอ้น้องเนสกาแฟ
ลาบครับ
ทอมมี่ค่ะ
วัยรุ่นเกษตรอินทรีย์ ทอมมี่ครับ
แต่มันก็แพงอยู่นะถ้าไปซื้อพวกแบรนด์อ่ะ
โปรเกรส
ไปซื้อแบรนด์เขาก็แพงอยู่นะ แต่ว่านะ
เฟิร์สดาวน์
วัยรุ่นเกษตรอินทรีย์เขารวยนะ เขาเลี้ยงวัวตัวละเป็นแสน เหมือนดาว TikTok อ่ะดาว TikTok ที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเคยเห็นปะหล่อๆอ่ะเขาใส่แบบนี้ เขาหล่อๆสาวๆก็กรี๊ดอ่ะ เลี้ยงวัวชน Uniqlo ค่ะ เขาใส่แบบนี้เลยลูกค้า อุ้ยหล่อมาก อันนี้คือตัวอะไรอ่ะลูนี่ตูนเหรอ กระดุมมุกนั่นน่ะ ใช่ปะ นะ
ไม่ใช่ GU ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นหนาบางล้วนนะ มีกระสอบเดียวนะลูกค้าอ่ะยูนิ อุ้ยหล่อมากเลย Uniqlo ป้ายห้อยเลย คือถ้ามันไม่ติดกระดุมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ข้างหลังสวยนะน่ะ
Uniqlo ครับ
หล่ออยู่นะ
นี่กระดุมมุก
ผู้ชายเทสบ้านเราก็ใส่อยู่ Uniqlo
กระดุมมุกครับ
เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะ ยังไม่เจอแขนสั้นเดี๋ยวถ้าเจอแขนสั้นจะแจ้ง ผ้าบางๆนะลูกค้าผ้าไม่หนานะคะ Uniqlo ฉ่ำอยู่แล้ว
คอนเวิร์ส
แบรนด์ฉ่ำมาก พวกเสื้อแบบนี้มันติดขนง่ายนะ มันติดขนง่าย Uniqlo
ท็อปวอลลู
เสื้อเชิ้ตลูกฟูกผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ซาร่าแมน
ตัวนี้มีแค่กระสอบรีวิวนะใครสนใจก็ดูงานได้เลยนะคะ งานสะอาดมากตัวไม่เล็กเกิน
GU
ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนี่หล่อมากเลย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ผู้หญิงก็ใส่นะ แต่นี้งานลูกฟูกราคาแรงมากเลยนะ
ยูนิโคล
แล้วก็ค่อนข้างหายากด้วย งานค่อนข้างหายากอยู่นะ ใส่คลุมแดดก็ได้นะ มันไม่หนา มัน ใส่คลุมแดดเวลาไปทำงานอะไรแบบนี้ได้นะคะ อันนี้มีแขนสั้นด้วย อุ้ย หล่อจังเด็กช่างมากเลยอะ เด็กช่างมาก Uniqlo อุ้ย Uniqlo ฉ่ำ Uniqlo ฉ่ำค่ะคุณแม่ อันนี้ไม่ใช่ป้ายลิงนะลูกค้า อันนี้เราไม่สะดวกบอกป้ายเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ผ้าไม่หนานะถือว่าของลิงจะติดหนาด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด
ยูนิโคล
ของลิงเขาติดหนาด้วยนะ แต่อันเนี้ยไม่ติดหนา แต่ว่าต้องเอาไปซักรีดหน่อยมันถึงจะสวย เพราะว่ามันยับ แต่ถ้าเป็นแจ็คเก็ตอะมันไม่ยับขนาดนี้ไงนี่มันเป็นเชิ้ตอายุนี้ ยูใหญ่ด้วย Uniqlo ตัวใหญ่
ซาร่า
เฮ้ยนั่นก็แบรนด์ อุ้ยนี่แบรนด์อะไรอ่ะ คุ้นๆ
หยินหยาง
ยิงอย่างเดียว
เจเจวูดเมื่อวานเป็นเดียวกัน ยูนิโคครับ
Uniqlo ค่ะ ว้า Uniqlo เยอะจัง ไม่ได้ติดกระดุมเลยนะ ถ้าติดกระดุมแขนลาวน่าจะสวย แต่ว่าแบรนด์เขาเยอะอยู่แล้วงานญี่ปุ่นอะ แต่พวกงานลูกฟูกเนี่ยน้องจะติดฝุ่นง่าย ลูกค้าต้องเอาไปทำความสะอาด ว้ายคอนหล่อมาก โอ้ my god หล่อมากเลย
ยูนิโคล
ไซส์ไม่เล็กนะลูกค้า ไซส์ชายเอเชียนะคะ ชายอวบก็ใส่ได้ ติดกระดุม อยากเห็นอ่ะ Converse ค่ะสวยจัง สวยนะเนี่ย
คอนเวิร์ต
อันนี้ Converse นะคะลูกสองตัวเลยอะ
คอนเวิร์ต
Converse สองตัวเลยจ้า คอนอีกจ้า สัญญาลายสกอตไม่เยอะนะ ลูกค้ามีแค่กระสอบรีวิวนะ
ยูนิโคล
ดูเช็คลูกด้วยนะ ลูกค้าแจ็คเก็ตเราก็มีนะแต่แจ็คเก็ต เราจะมีเป็น รีวิวภาพนิ่งนะคะ รีวิววิดีโอยังไม่มีนะคะเพราะว่า
ยูนิโคล
ของจะได้ค่อนข้างน้อย ถ้าใครชอบเป็นแจ็คเก็ตนะคะเรามีแจ็คเก็ตเหมือนกันนะคะ H&M อุ้ยหล่อมากเลย H&M คือต้องเอาไปแขวนราวขึ้นกล้องนะคะอา
ยูนิโค
Uniqlo ค่ะแบรนด์ฉ่ำมาก ลูกค้า แบรนด์ฉ่ำมากคุณแม่ Uniqlo ค่ะ มีแค่รีวิวนะลูกค้าก้อนใหม่ไม่มีนะคะ ว้ายอันนี้หล่อจังเลย
โปโล
โอโลอยู่แล้ว งานสะอาดลูกค้าเอาไปซักได้เลยนะคะ
โปโลมา
โปโลอีกอะ GU แบรนด์เยอะมากเลยอะ GU ลูกค้าโอ้สวยจังเลย GU จ้า 7,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ F ในไลฟ์ส่งฟรีให้เลยจ้า
ยูนิโค
โคตรจะถูกราคาเนี้ยบอกเลย โหลดจัง F ในไลฟ์ส่งฟรีนะคะลูกค้า F จบไลฟ์ไม่ส่งฟรีเด้อ อุ้ยกระดุมมุก Uniqlo อีกแล้วบางทีมันเป็น Uniqlo ป้ายข้างนะ Uniqlo
ยูนิโค
Uniqlo ป้ายข้างค่อนข้างเยอะเนี่ยมันเหมือน กระดุมมุกอีก
ยูนิโคล
อุ้ยหล่อจังเลยว่ะ อุ้ยหล่อมากอุ้ยสีนวลมากเลย สีอะไรก่อน หล่อหล่อ ผ้าสะอาดมากอะ Uniqlo โอ้โห Uniqlo ฉ่ำ
นี่ยูนิโค
Uniqlo ฉ่ำ มันต้องจัดทรงมันต้องติดกระดุมมัน
ยูคอลเลคชั่น
เนี่ย Uniqlo อีกแล้ว
ยูนิโค
สวยจัง F ในไลฟ์ส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าเอา Uniqlo อีกแล้วอ่ะตรงไหนก็มีแต่ Uniqlo จ้า น้ำหนัก 90 กิโลเด้อ งานญี่ปุ่นเหมือนเดิมร้านเราขายแต่งานญี่ปุ่นนะ
ยูคอลเลคชั่น
ไม่มีงานประเทศอื่นอุ้ยนี่หล่อมาก อันนี้เขาเรียกกระดุมมุกเปล่า เบนอะไรอ่ะ เบอร์สกอตหล่อมาก กระดุมมุกกระดุมมุกโห เป็นผู้ชายยุค90เลยนะกระดุมมุกเนี่ย สมัยรุ่นพ่อเราเลย บางตัวมันมีกระดุมสำรองให้ด้วยนะ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo โคตรฉ่ำเลย
GU
Uniqlo ค่ะ บางตัวน้องเขามีกระดุมสำรองให้ข้างๆนะคะลูกค้า
อ่า
อะไรคะ
เบอร์เบอรี่
นี่เหรอ
นี่ไง
เบอร์โอ้โหตาดีมาก เบอร์บริโอ้โหสวยมากเลย ส่งฟรีไปแล้วนะ ส่งฟรีเฉพาะในไลฟ์นะ นี่ Burberry ค่ะส่งฟรีเฉพาะ F วันนี้นะ อ่ะเผื่อใครไม่เห็นไลฟ์ ส่งฟรีเฉพาะ F วันนี้นะเดี๋ยวเอาไปขึ้นลาวจะไม่ส่งฟรีนะ 7,500 บาทสวยมาก โคตรสวย งานไม่ได้หาง่ายๆนะเสื้อเชิ้ตลูกฟูกเนี่ยบอกเลยปกติเขาขายกัน
GU
8,000 9,000 แล้วนะผู้ชายนะ งานสะอาดมาก แทบจะไม่มีเปื้อนเลยเปื้อนแบบเหลืองๆคอเหลืองอะไรแบบนี้ น้อย แต่ว่าน้องเป็นเปื้อนฝุ่นง่ายไง พวกเสื้อแบบนี้ เหมือนพวกเสื้อลูกฟูกกำมะหยี่อะไรแบบนี้มันจะติดขนง่าย
Uniqlo
Uniqlo อีก ไซส์ไม่เล็กนะลูกค้า ไซส์ไม่เล็กไซส์เอเชียประมาณ L XL อะไรแบบนี้ GU ML ML ไม่ใช่ XL ML ติดผู้หญิงน้อยด้วย บางตัวจะติดผู้หญิงเยอะ โอ้โห Lacoste ค่ะ ไม่ได้ติดกระดุมเลย ลาวดิกเปล่า
H&M
Lacoste ค่ะลูกค้า รีไว มาให้สักตัวได้ไหม แต่ว่า Uniqlo ช่ำ Uniqlo อีกค่ะ ไม่จัง มีแค่ลูกเดียวนะจ๊ะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆนะ หนึ่งตู้มาคันเดียวนะ เอ้ยมาตู้ หนึ่งตู้มาก้อนเดียว หนึ่งคันมาก้อนเดียวลูกค้า ไม่ใช่ง่ายๆนะ ยูใหญ่แล้วเฮ้ยอันนี้เป็นคอจีนปะเขาเรียก
อืม
คอจีน น้องไม่หนานะน้อง อุ้ยคนไปไหนหมด Uniqlo ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปลง
ดูมุก
กระดุมมุ้ยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปวงไม่มีส่งฟรีนะบอกเลย บอกก่อนนะลูกค้าแต่ไม่มีใครดูไลฟ์เลย
GU
แต่ถ้าไปรีวิวแล้วไม่มีการส่งฟรีนะ เพราะว่าถ้าขึ้นราวเนี่ยสวยแน่นอน ขึ้นลางแล้วก็แสงธรรมชาติ เลิศ
Uniqlo
ลาส สวยจัง แต่นี่ว่ายังไม่เจอเลยนะ นี่ว่าน่าจะหายากนะแบบนี้ Uniqlo ค่ะ หรือว่า Uniqlo ก็เพลงนะ
รีวายแท้หมดแล้ว
มันหายาก ของแท้ Uniqlo ค่ะ ขนาดกางเกงยังไม่ค่อยออกกางเกงยีนยังไม่ค่อยออกเลยรีวายอะ
Uniqlo
Open Work อะไรคะ
อืม
จระเข้
เลนเหมือน
แรงมาก Crocodile เลนอะไรกู Crocodile ก็เบนเหมือน กัน
Urban Work
หล่อมากเลย
ไม่เห็นตัวอย่าง
เดี๋ยวจำนวนชิ้นมันเยอะอยู่นะบางๆมาเลย
Uniqlo
Forever 21 แต่ว่าติดแขนสั้นน้อยนะ แขนสั้นเห็นตัวสองตัวเอง US Polo โอ้โห ไม่เอาแล้วรีวายอ่ะเบนฉ่ำขนาดเนี้ย US Polo
ท็อปบอลู
เบนฉ่ำขนาดเนี้ยไม่ต้องเอาแล้วรีวายอ่ะ แล้วมันเป็นแบบสีพื้นแบบเนี้ยมันจะใส่ขายง่ายนะเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายเขาใส่สีพื้นนี่
กระดุมมุก
เขาไม่ค่อยใส่ลายๆแบบนั้น
Uniqlo
ตั้งแต่ปี
จำนวนชิ้นเยอะอยู่นะ คือมันไม่ติดหนาลูกค้ามันบางๆทั้งนั้นเลย เนี่ย หล่อมาก หล่อเท่เลยพ่อ 7,500 บาท อยู่นี้ค่ะโอ้โหอยู่นี้ฉ่ำมาก ตัวนี้น่าจะเกิน20ตัวนะ อยู่นี้ฉ่ำ งานธรรมดาเขาก็สวยนะ ได้อยู่มา80นะ งานกลางๆอ่ะได้อยู่ตัวละ80เพราะว่าผ้าใหม่สีไม่ดอกไม่เฟด ว้าวนี่สวยมากเลย ลูกค้า 7,500 บาทนะคะ
4.4เป็นเหตุ
F วันนี้ส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าจ๋า F วันนี้ส่งให้ฟรีเด้อแม่เด้อมีแค่รีวิวเด้อก้อนใหม่ไม่มีเด้อ อันนี้นานๆมาพิธีนะ ไม่ได้มาบ่อยๆคือต้องเอาไปสะบัดแล้วซัก เพราะว่าน้องเขาติดขนง่ายพวกงานแบบเนี้ย มันคล้ายๆงานกำมะหยี่อ่ะ คือติดขนง่าย จะใส่แล้วหล่อที่มากเลยนะ สีเขาดีด้วยดูดิสีสันดีมากเลย ประเด็นคือมันไม่ติดหนาไงเพราะว่าบางทีมันติดหนาแบบ หนาที่มีบุกขนข้างในอ่ะ
US Polo
โปโลอีกแล้วเหรอ โห Uniqlo ฉ่ำไปแล้ว
โบโลครับ
มีกระดุมข้างด้วยอ่ะ กระดุมสำรองปะ
น้องเสือขาดก็ดูเสือขาด
เออ มีกระดุมสำรองให้ด้วยลูกค้าข้างๆอ่ะ 7,500 บาท F วันนี้ส่งฟรีนะคะ F พรุ่งนี้ไม่ส่งฟรีนะคะ อุ้ยอันนี้สวยมาก เหนื่อย
Uniqlo Uniqlo ครับ
เสื้อเชิ้ตลูกฟูกนะคะ ลูกค้า
First Down ครับ
อ่ะ First Down ของจริงสวยกว่าในกล้องเยอะเลยนะ
Uniqlo ครับ
เหงื่อแตกเลย ของจริงสวยกว่าในกล้องเยอะเลยแต่ว่าน้องแบบ น้องเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สีน้ำเงินนะเนี่ยมันดูเฟดไปหน่อยนึง สวยมากเลยกระสอบเนี้ย แบรนด์ฉ่ำอุ้ยมันเบลออ่ะ
Uniqlo
โอ้โห Uniqlo น่าจะเกิน20ตัวแล้วลูกค้า บางตัวก็ Uniqlo ป้ายข้างอีกนะ 7,500ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าไอ้วันนี้ อุ้ยแก๊ป เสื้อแจ็คเก็ตก็มีนะลูกค้า ถ้าใครสนใจเสื้อแจ็คเก็ต
Gap ครับ
กระโปรงลูกฟูกก็มีนะคะ ลูกค้า กระโปรงลูกฟูกเกรดเอ เหงื่อแตกกันแล้วเลยละคน อุ้ยแต่จำนวนชิ้นมันเยอะอยู่นะเนี่ย
Uniqlo ครับ
น่าจะประมาณ350ได้อยู่นะ
เป็นบ้า
อ่ะ จะไปแล้ว มีอะไรเด็ดๆอีกไหม
เขาโคได้
อ่ะคอคอได้ ลูกค้าใครจะ F รีวิวทักมาได้เลยนะคะ
แบรนด์โฮม
F วันนี้ส่งฟรีนะ <coughs> น้ำหนัก 90 โลนะคะ
แบรนด์
เดี๋ยว พอขึ้นรีวิวภาพนิ่งแล้วจะไม่มีส่งฟรีแล้วนะลูกค้า
ยูนิโค
เห็นไหม Uniqlo ป้ายข้างเยอะมาก หัวฉ่ำ หล่อมากเลยอะ เห็นในไอจีขายละตัว300-400อยู่ ผู้หญิงนะเขาซื้อไปใส่ เขาซื้อของผู้ชายไปใส่ ฟิลคอนอะ
ฟิลโค
แบรนด์เยอะมากเลย โอเคนะ
GU
อ่ะ GU อีกสีสันเยอะมากเลยดิ ไม่มีเปื้อนเลยลูกค้าสะอาดมาก อาจจะไปแล้ว หมดยังคะ ประมาณนี้นะ สะอาดมากลูกค้าเอาไปใส่เครื่องได้เลยนะ
มั่นใจ
สวยมากเลยโอ้หล่อมาก ดูดิเนี่ยกองข้างหน้าแลนเน้นๆเลยนะ 7,500ส่งฟรีนะคะ
CK
OCK ก็มายังไม่หมดอีก อันนี้ CK ค่ะ ของในกล้องมันสี fade ไปหนึ่งเฟดนะ พี่ค่ะ ของจริงอ่ะมันสวยกว่านะ มันเข้มกว่าในกล้องเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันเป็นสีเทาเลย
ฟิลคอ
สวยมากเลย ยังไม่หมดอีกแบรนด์อาชัมเกิน 7,500ส่งฟรีนะคะกระสอบนี้อ่ะ
ยูนิโค
จะไปแล้วอ่ะ Uniqlo อีก
ไปค่ะ
หัวฉ่ำมาก ราคานี้ถูกมากเลยนะพี่ ราคานี้ถูกมาก
ยูนิโค ไปค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ป้ายลิงนะตัวป้ายลิงแพงกว่านี้เยอะเลยพี่ป้ายลิงขายอยู่ประมาณ
GU ป้ายค่ะ
รู้สึกว่าเกือบหมื่นอ่ะ อันนี้เป็นป้ายใหม่ ราคาถูกมากเลยนะ 7,500ส่งฟรีอ่ะ ลูกค้าลองไปเช็คราคาดูก่อนได้
GU GU
โชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะเนี่ย
ยูนิโค
ไม่หมดอีกอ่ะ
โคป้ายข้าง
ยังไม่หมดอีกอ่ะเอาเข้าไป
ยูนิโคป้ายข้าง
เนี่ยเห็นไหมเขาขายกัน 8,000 9,000 ทั้งนั้นเลย FJ ยัง 9,900เลยลูกค้า
ยูนิโค
7,500หาได้ที่ไหน
คู่เทคอะ
และส่งฟรีให้อีก
ยูนิโคป้ายข้าง
เห็นไหม Uniqlo ฉ่ำมากเนี่ย Uniqlo งั้นเลยและมีกระดุมให้ด้วย
นี่ก็อันเดียวกันไป
ดู มันถูกมากเลยนะค่าส่งแม่ค้าโดน700นะ ลูกค้าไปลองไปหาดูราคาได้ กระสอบลิงก็ประมาณ 9,900 เหมือนกัน FJ ก็9,900แล้วลูกค้า7,500มีที่ไหน ผู้ชายนะเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงนะ
เอาตัดจบสวยๆได้ยินโค้งสุดท้าย
อ่ะ Uniqlo อีกตัวสุดท้าย
ไปค่ะ
โคตรถูกอ่ะ ถ้าใครเล่นเสื้อเชิ้ตลูกฟูกจะรู้โคตรถูก